สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้คน มาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้า นี่คือเห็ดไข่มุก สาวพิกุลจะมาทำความสะอาดเนาะค่ะ สิพาพี่พาน้องมาทำความสะอาดเบิ่ง มื้อนี้สวยเลือกได้ สาวพิกุลเลือกเอาแต่ดอกตูมๆ เนาะค่ะ ว่าสิเอาเฮ็ดหยังกินว่าติ สิเอามาแกงกะแซ่บ เอามาผัดกะแซ่บ เอามาตำแจ่วตำป่นกะแซ่บ เอามาเฮ็ดเมนูหยังกะแซ่บเนาะค่ะ อันดับแรกเฮาก็สิมาอันนั้นเนาะค่ะ ลอกเพิ่นออกแบบนี้เลยเนาะค่ะ นี่ เบิ่ง ลอกเพิ่นออกเพิ่นก็สิขาวจูนพูน เนื้อข้างในก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะค่ะ เอาไปเฮ็ดแนวใดก็แซ่บหมด เอาไปใส่ต้มยำก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า เขาเอิ้นเห็ดไข่มุกเด้อจ้ะ นี่แหละค่ะ พอเฮาลอกเพิ่นออกมาเพิ่นก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย อันล้างให้เรียบร้อย เอาไปอบก็ได้ เอาไปย่างก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปต้มหรือเอาไปลวกเนาะค่ะ ใส่บักนาวลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ สีเพิ่นก็จะสวยงามมากๆ เลยนี่ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ขาวจูนพูนอมชมพูแบบนี้เลยนะคะ สวยเลือกได้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง สาวพิกุลเลือกเอาแต่ดอกตุ่มๆ ออกหลายหลาย เมื่อวานก็ได้ตะกร้าหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้ตะกร้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นตุ่มๆ เนาะค่ะ เพิ่นอยู่ใต้หญ้าแม่นบ่ เฮาก็มองบ่เห็นเด้จ้ะ พอเฮากลับไปมื้อหลังอีก มื้อหน้าอีก ป๊าด ผู้ลู่พิลี่ ผู้ลู่พิลี่เนาะค่ะ ผู้มักก็มัก ผู้บ่มักก็บ่มักเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับสาวพิกุลเนาะค่ะ แม่ทีน่าเพิ่นแนะนำให้กิน สาวพิกุลก็รู้สึกว่าอร่อยค่ะ อร่อย อร่อย เอามาตำป่นก็จะออกหวานๆ อะไรแบบนี้ นี่ ลอกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละจ้ะ คันว่าเฮาเลือก เฮาก็จะเอาแต่ดอกตุ่มๆ เนาะค่ะ แต่ถ้าเพิ่นหมดแล้ว ตูมบานก็เอาหมดแหละจ้ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เพิ่นออกหลายแม่นบ่ เฮาก็เลือกจักหน่อยเนาะจ้ะ เลือก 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 เห็นบ่จ้ะ ลอกง่ายง่ายเด้อค่ะนี่ ส่วนอันที่ลอกแล้วสาวพิกุลก็จะเอาไปเทกลับไปในป่าเนาะค่ะ เวลาเฮากลับไปป่าเพิ่นก็ห่อใส่ถุงไปเทไว้เนาะค่ะ เพิ่นเป็นเชื้อเป็นพันธุ์ ไปขยายไปปีหน้าฟ้าใหม่เนาะจ้ะ เบิ่ง ผู้ใดอยากกินก็มาเอาเด้อจ้ะ เบิ่งต้นขานี่พี่น้องจ้า ดูไม่มีอะไรเจาะเลย อ่อนอัวรั่วนะจ๊ะ ภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะ อ่อนอัวรั่ว ถืกใจหลายเนาะค่ะ สำหรับคนมักเก็บเห็ด ดอกใหญ่ก็ใหญ่อีหลี เหมือนว่าหม่องใดดอกใหญ่ๆ ก็เหมือน เขาเรียกอะไรอะ พื้นที่ดีเนาะค่ะ ดินดีอะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าใหญ่ๆ จังซี่เนาะค่ะ ไปซุมื้อซุมื้อพี่น้องสาว บางคนถามว่าไปซุมื้อกินหมดอยู่บ่ กินบ่หมดดอกจ้ะ กินบัดเดียวบ่หมดดอก แต่ว่าเฮาก็ทำความสะอาดล้าง เอาไปอบ เอาไปไล่เรียบร้อย เฮาก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้กินเนาะค่ะ เพราะว่าฤดูการเก็บเห็ดนี่มันบ่ได้มีตลอดปีตลอดชาติเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้อาทิตย์นี้ก็คงจะวายๆ ไปแล้วเนาะค่ะ เห็ดนี่ เฮาก็เก็บไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ อยากกินยามใดก็เอาออกมาพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ทำไมต้องไปทุกวัน คันบ่ได้ไปก็นอนบ่หลับ คึดฮอดเห็ดอีหลี เบิ่งนี่ ขาวๆ อวบๆ อ่อนๆ แต่ละดอก โอ้ย ฟินฟินฟิน นี่แหละค่ะ ได้มาเฮาก็มาทำความสะอาดอีกรอบนึง โอ้ อันไหนมีแมงเจาะเฮาก็ปาดออกหลายๆ จักหน่อยเนาะค่ะ แมงเจาะก็แสดงว่ากินได้เนาะค่ะ ขนาดแมงเพิ่นยังกล้ากิน <laughs> แมงเพิ่นฮู้เด้จ้ะ ตัวทากเพิ่นฮู้เด้ว่าเห็ดอันใดกินได้ เห็ดอันใดกินบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็กินตามเพิ่น นี่ โอ้ย ขาวดีอีหลีมึง ตูมๆ แบบนี้แหละค่ะ อร่อย อร่อยนัก เห็ดไข่มุกเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวสาวพิกุลสิเฮ็ดสู่ เฮ็ดให้เบิ่งอีกดอกหนึ่งเนาะค่ะ แล้วสาวพิกุลก็จะไปทำให้เสร็จแล้วก็จะมาโชว์พี่โชว์น้องเนาะค่ะ ว่าทำออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนเนาะค่ะ ความสุขของคนมักเก็บเห็ดกันนี่แหละจ้า ได้เข้าป่าเนาะจ้า ได้บ่ได้ก็ซ่างมัน แต่ฤดูกาลเก็บเห็ดหมดก็สิคิดฮอดเด้อจ้า คิดฮอดเห็ด <laughs> ก็จะฮอดปีหน้าฟ้าใหม่อีกเนาะจ้า เบิ่งข่าวแล้วมันเครียด มาเบิ่งสาวพิกุลเก็บเห็ดนี่ จั่งม่วน จั่งมีความสุขเนาะค่ะ ได้ฟินไปด้วยกัน เอาพี่น้อง เดี๋ยวสาวพิกุลจะไปทำก่อนนะคะ เดี๋ยวสิมาโชว์ตอนที่เสร็จเลยว่า จะออกมาหน้าตาน่ากินแค่ไหนนะคะ รอสักครู่นะคะ จ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะ บ่แม่นทำความสะอาดดอกจ้า ลอกเปลือกเพิ่นเนาะค่ะ นี่ ลอกแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็ดผึ้งไข่มุก แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปล้างแล้วก็หั่นเนาะค่ะ แล้วก็สิลวกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมาดูตอนจบว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะน่ากินแค่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ
นี่จ้า หลังจากที่ล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ลวกเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่คือเห็ดม่วงเด้อค่ะพี่น้องคะ เห็ดม่วงหลังจากที่เราล้างแล้วก็หั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ส่วนอันนี้นี่จะเป็นเห็ดไข่มุกดอกตูมๆ เนาะค่ะ นี่มึง นี่เรียบร้อยแล้ว สีสันน่ากินบ่ค่ะ เอาไปผัดกะเพราก็แซ่บ เอาไปต้มยำก็อร่อย เอาไปตำป่นก็สุดยอดเด้อจ้า